เดี๋ยวเราจะสะพายให้ดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะมาสะพายกระเป๋าให้ดูนะคะว่าน้องสามารถสะพายแบบไหนได้บ้างนะคะ โดยปกติทั่วๆไปเลยนะคะ ก็คือจะไม่มีการพับเก็บสายเลยนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าสายโซ่จะยาวหน่อยนะคะ ก็คือจะมีแบบ cross body นะคะ ก็คือสะพายไขว้แบบนี้นะคะ
อืม
แบบนี้ค่ะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็มี อาจจะด้านข้างแบบนี้ แต่ว่า น่าจะยาวไปหน่อยนะคะ
อืม
อันนี้คือแบบทั่วๆไปเลย แล้วก็แบบที่สองนะคะ ก็คือสามารถที่จะเอาสายโซ่นะคะ ไขว้ อันนี้หนึ่งทบแล้วก็ไขว้มาทางนี้ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไขว้กัน แล้วก็ สะพาย อันนี้ก็จะทำให้สั้นลงนะคะ นี่จะสั้นลงมาหน่อย ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้
อืม
ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็คือจะเป็นแบบ สั้นเข้าไปอีก หรือว่าใครอยากจะ ให้ใส่โซ่อยู่ด้านบนนะคะ เป็นแบบนี้ ก็จะเป็นแนวอีกแบบหนึ่ง คือจะเอาไว้ข้างบน
อืม
ก็เหมือนเดิมเลย แบบนี้นะคะ หรือว่าจะสะพาย cross body ก็ได้ แต่ว่า cross body สายน่าจะสั้นไปหน่อย ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็สามารถปรับสายนะคะ ให้เป็นแบบนี้ ถือ สะพายแบบนี้นะคะ
อืม
หรือว่าอาจจะถือแบบนี้ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะว่าชอบแบบไหนนะคะ เนี่ยแหละค่ะเหตุผลที่ตัดสินใจซื้อเพราะว่าการสะพายคือได้หลายแบบมาก ถ้าอยากจะให้สั้นกว่านี้ก็คือสามารถทำได้อีกนะคะ ก็
I gave you 10 a week ago.
พับไปอีกทบหนึ่ง
You told me that you got me when your check came home. I've been waiting patiently cause you my homie, bro. But times is getting hard, so I'ma need to see that cheddar though.
อันนี้คือแบบยาวเลย
You ain't been picking up. You finding escapes. I might have to white you out just like you Colgate.
แบบนี้
You been ducking at the crib thinking that you safe, but little do you know I'm posted right up in your driveway. I'ma beat you up. I'ma tear you down. I'ma turn your little smile into a big old frown. Yeah. Cause evidently you don't wanna send a message now.
หลายขั้นตอน
And you holding to my money like you Oscar proud. I'ma find you and I'ma get you.
นี่ค่ะ
I'ma stick into your hair just like I'm Cantu. It's a couple things in life I'll make amends to, but owing me some money, hell no, this a no can do.
แบบ นี้ คือ ได้หลายแบบมาก นี่ค่ะ
17.
ถือ หรือจะเอาไว้อันหนึ่ง จริงๆมันอีกแบบหนึ่งก็ได้ เนี่ยแหละค่ะประมาณนี้ อันนี้ก็คือปกติเลย หลักการคาดเข็มขัดนะคะคาดเข็มขัดทำยังไงทำเป็นเข็มขัด ก็คือต้องเอาสายสั้นออกมา คืออันนี้ แล้วก็ตวัด สายยาวไปฝั่งนี้ให้หมด
ปิด
แล้วก็ คาดเลยค่ะ
ต้องหุ่นดีเท่านั้น
<laughs> นี่ค่ะ ทำเป็นเข็มขัด คือ ได้หลายแบบมาก แบบนี้ก็สวย นี่ค่ะถ่ายรูปเก๋ๆเอาไว้ด้านข้างก็ได้ ด้านหน้าก็ได้นะคะ หรือว่าด้านข้างได้หมดเลย โอเคค่ะ หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้ นี่ค่ะ ได้หลายแบบเลยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราอะค่ะจะเอาไปประยุกต์ใช้แบบไหนได้บ้าง หรือว่าใครจะ อยากถือ อย่างเดียว ถือแบบนี้นะคะ ก็คือได้ ถือออกงาน ได้หมดเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนเข้ามาด้วยเพื่อน <laughs> โอเค วันนี้รีวิวไปเป็นไงบ้างคะ
โอเคค่ะก็รู้เรื่องนะคะก็คือสรุปแล้วนะคะถ้าเกิดแบบเพื่อนชอบอะไรนะคะก็คือเพื่อนก็จะศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่เพื่อนอยากได้นะคะแล้วก็เออก็จะ เอาก็คือเอามาเป็นของเรานะคะสิ่งที่เราอยากได้เนาะก็ คือทุกคนอยากได้อะไรมันไม่ผิดนะคะก็อยู่ที่เราอะ สามารถเอามันมาครอบครองได้ไหมนะคะก็วันนี้ได้ความรู้จากเพื่อนมากๆเลยนะคะสำหรับกุชชี่ใบนี้นะคะเนาะก็
ค่ะ เป็นไงบ้างสะพายได้หลายแบบเลยเนาะ
เออใช่มันแบบน่ารักอ่ะคือมันคุ้มอ่ะมันคุ้ม
ใช่ คือคุ้ม ที่ซื้อใบนี้ก็เพราะว่าเนี่ยเลยค่ะ
ใช่
เพราะว่าสามารถสะพายได้หลายแบบ
ใช่
เก๋มากค่ะ
ใช่ค่ะก็วันนี้ดีใจที่เพื่อนมารีวิวให้ฟังนะคะ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะ
ก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ
คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายเจอกันที่ช่องของคุณฝน นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย